ช้างเขียวเห็นช้างเขียว
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่
เออ
ตำบลแสงสว่างนะครับ
ไถเรา
อำเภอหนองแสงนะครับ
อยากขึ้น
วันนี้นะครับคูโบต้าอุดรธานีนะครับมาจัดกิจกรรมนะครับเป็นกิจกรรม
อยากขึ้นให้อยากขึ้น
ไถกบตอซังนะครับร่วมกับเกษตรนะครับวันนี้ก็จะมีกิจกรรมดีๆนะครับผมนะเป็นการแข่งขันนะครับรถไถคูโบต้านะครับจะเป็นการแข่งขันต่อพ่วงขนน้ำขึ้นเทเลอร์นะครับทีมไหนขนน้ำได้ไวกว่าได้เวลาดีกว่านะครับก็จะเป็นผู้ชนะนะครับวันนี้นะครับผมก็มีของชำร่วยนะครับมาแจกเกษตรกรนะครับแล้วก็มีบริการ mobile service นะครับ บริการ mobile service เรานะครับ ดีอย่างไรนะครับฟรีค่าบริการนะครับส่วนลดอะไรถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับมาบริการถึงที่เลยนะครับผมพร้อมอะไหล่และตรวจเช็คฟรีนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศภายในงานนะครับผม ครับผมต่อไปก็จะเป็นการสาธิตไถกบตอซังนะครับผมรถที่ใช้นะครับก็จะเป็นแทรกเตอร์คูโบต้านะครับรุ่น เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับผม ใหญ่สุดนะครับในคลาสรุ่นของ เอ็ม ยู นะครับซีรีส์นะครับผมสำหรับผานที่ใช้นะครับก็จะเป็นผานสามนะครับผมนะ จะเป็นผานสามเป็นผานตาช้างนะครับ ของคูโบต้านะครับผม